สวัสดีครับ อยู่กับผม Flukexo Gamer นะครับ ผมจะมา แถลงการว่าการที่ชื่อว่า Flukexo Gamer เนี่ยคำว่า Exo ตอนนี้ ได้มาจากวง Exo ของ ไม่รู้เกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ ได้ยินชื่อวงนี้มาอยู่ แต่ผม มีคนถามว่าชอบไหม ผมตอบเลยไม่ชอบนะครับผม ไม่เคยฟังเลยผมแปลไม่ออกเลย <laughs> ชื่อตัวนี้ Exo Exo ตัวนี้แปลว่านอกครับ นะแปลว่านอกนะครับ Exo Gamer ในเน็ตก็มีนะครับ <coughs> ทำไปพิมพ์ดูนะครับ ถ้า บางคนบอกว่ามึงบ้า Exo แล้วไอเนี่ยนะครับกระเทยหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้บ้า Exo แน่นอนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปละบาย